ถนนรังสิต-องครักษ์ยามดึกนั้นเงียบสงัด เปลี่ยวยิ่งกว่าเปลี่ยว โดยเฉพาะช่วงที่ต้องผ่านปั๊มร้างเก่าๆ ที่ถูกทิ้งไว้กลางทางมานานนับสิบปี เล่าลือกันมาปากต่อปากว่า ที่นั่นมีบางสิ่งบางอย่างสิงสถิตอยู่ ไอ้โต้งเพื่อนผมมันไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้หรอก มันเป็นคนหัววิทยาศาสตร์ ต้องขับรถเส้นนี้ประจำ คืนนั้นรถมันเกิดยางรั่วพอดีเป๊ะ ตรงโค้งก่อนถึงปั๊มร้าง มันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจอดรถลงไปเปลี่ยนยางท่ามกลางความมืดมิดและไร้ผู้คน ตัวปั๊มร้างไร้ซึ่งแสงไฟ มีเพียงความมืดและความเงียบงันปกคลุม กลิ่นน้ำมันเก่าๆโชยมาจางๆ ทั้งที่ไม่มีการใช้งานแล้ว มันเริ่มรู้สึกหนาวจับขั้วหัวใจอย่างประหลาด ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นจัดอะไรนัก จู่ๆ มันก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองมันอยู่จากเงามืดของอาคารสำนักงานเก่าๆที่ทิ้งร้าง สัญชาตญาณบอกให้รีบทำธุระให้เสร็จแล้วรีบไปจากตรงนี้ แต่แล้วเสียงทุ้มแหบพร่าก็ดังขึ้นเบาๆ ราวกับกระซิบข้างหูว่า เติมน้ำมันไหมคะ ไอ้โต้งถึงกับตัวแข็งทื่อ หันขวับไปมอง เห็นเป็นร่างเลือนร้างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดพนักงานปั๊มเก่าๆ ยืนอยู่ข้างหัวใจน้ำมันที่ผุพัง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองมัน ดวงตาทั้งคู่โบลึกไร้แวว จู่ๆ ร่างนั้นก็ยื่นมือที่ซีดขาวราวกับศพออกมา แล้วพูดซ้ำอีกครั้งว่า เติมให้เต็มถังเลยนะคะ คุณลูกค้าคนสุดท้าย สิ้นคำ ไฟหน้ารถของไอ้โต้งก็กระพริบทีๆ ก่อนจะดับลงพร้อมกับร่างของพนักงานหญิงคนนั้นที่ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด เหลือไว้เพียงความเงียบงันและความหนาวเย็นเยือก ไอ้โต้งกระโดดขึ้นรถด้วยสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด สตาร์ทรถติดปุ๊บก็เหยียบคันเร่งมิดไม่คิดชีวิต มันมาเล่าให้ผมฟังในวันรุ่งขึ้นด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ไม่หลงเหลือเค้าของคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีอีกต่อไป ตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานั้นเป็นจริง พนักงานหญิงคนนั้นถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมระหว่างการปล้นในคืนหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน ณ ปั๊มร้างแห่งนี้นั่นเอง ร่างของเธอถูกพบอยู่ข้างหัวใจน้ำมันที่เธอเพิ่งจะให้บริการไป ลูกค้าคนสุดท้ายที่คร่าชีวิตเธอไป บางที เธออาจจะยังคงรอบริการ ลูกค้าคนสุดท้ายของเธออยู่ก็เป็นได้